ค่ะเปิดประชุมนะคะประจำวันที่ 1 มีนาคมนะคะก็มาพูดกันนะคะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมานะคะเรื่องของทางกระทรวงเกษตรญี่ปุ่นเนี่ยจะจัดส่งทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาตรวจระบบการผลิตสินค้าไก่สดแช่แข็งของไทยนะคะเพื่อประกอบการพิจารณาที่จะเปิดตลาดสินค้าไก่สดแช่เย็นแช่แข็งจากไทยนะคะซึ่งจะมาเข้าตรวจเนี่ยก็คือประมาณวันที่ 17-27 มีนาคมนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของไทยนะคะสัดส่วนการส่งออกเนี่ยประมาณสัก 40-45% ของการส่งออกนะคะซึ่งกระทรวงเกษตรเนี่ยของไทยเองเนี่ย คาดการณ์นะคะว่าปริมาณการส่งออกไก่สุกในปี 2556 เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 200,000 ตันนะคะซึ่งหากเปิดตลาดไก่สดได้เนี่ยก็จะมีการส่งออกไปนะคะในครึ่งหลังของปี 56 เนี่ยที่ประมาณแสนตันนะคะแล้วก็จะเพิ่มเป็น 200,000 ตันในปีถัดไปนะคะทางฝ่ายมองว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มองก็คือดีต่ออุตสาหกรรมไก่ส่งออกของไทยคือหลังญี่ปุ่นเนี่ยห้ามนำเข้าไก่สดจากไทยเนี่ยเป็นเวลามากกว่า 4 ปีนะคะหลังเกิดปัญหา หวัดนกนะคะที่เกิดขึ้นนะคะอีกทั้งหากส่งได้เนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของปริมาณส่วนเกินในอุตสาหกรรมให้เบาบางลงนะคะจะช่วยให้ราคาไก่เนี่ยดีขึ้นได้นะคะ แนะนำทยอยซื้อสำหรับตัวทั้ง CPF และ GFPT นะคะจากข่าวนี้ต้องถือว่าเป็นบวกนะคะราคาพื้นฐานก็คือ CPF เนี่ย 37.25 สตางค์นะคะ GFPT ก็คือ 8.65 บาทนะคะ เมื่อวานก็มีประกาศงบนะคะ C-Fresh กำไรออกมาเนี่ย531 ล้านบาทนะคะต้องบอกว่าดีกว่าที่คาดไว้นะคะโดยใน 4Q เนี่ยส่วนใหญ่กำไรที่ดีขึ้นเนี่ยมาจากในเรื่องของการปรับในเรื่องของราคาขายตามราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะผลการดำเนินงานในต่างประเทศเนี่ยดีขึ้นนะคะ แต่ที่เบลิสเองเนี่ยยังขาดทุนอยู่นะคะเนื่องจากเป็นช่วงเริ่มต้นของการดำเนินงานนะคะราคาที่กุ้งที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจกดดันต่อการทำกำไรใน 1Q ได้นะคะแต่ต้องบอกว่าสินค้าคงเหลือที่มีอยู่ค่อนข้างมากในช่วงสิ้นปีเนี่ยก็น่าจะส่งผลดีต่อบริษัทมากกว่าผู้ประกอบการในกลุ่มเดียวกันนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยซีเฟรชก็ประกาศจ่ายปันผล70 สตางค์นะคะซึ่ง70 สตางค์เนี่ยก็เขาคิดจากในเรื่องของไม่รวมไอ้ตัว revalue ตัวที่ไปลงในที่ได้กำไรจากการต่อรองซื้อสินค้าเข้ามานะคะตรง70 ตังค์เนี่ยก็คิดเป็น dividend yield สัก 6% นะคะตัวนี้แนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะทางฝ่ายเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเราปรับราคาพื้นฐานเป็น 13.30 บาทนะคะซึ่งเราจะมีประชุมนักวิเคราะห์ในเร็วๆนี้เนี่ยคาดว่าคงจะมีความชัดเจนในเรื่องของปี 2556 อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะออกรายงานฉบับเต็มใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ศรีตรังก็มีประกาศงบเช่นกันนะคะทั้งปีออกมา 1,379 ล้านก็ดีกว่าที่คาดไว้นะคะโดย 4Q เนี่ยกำไร 636 ล้านบาทนะคะ ผลการดำเนินงานดีขึ้น QQ นะคะสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของราคายางเนี่ยก็มีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ quarter 4เนี่ยมีการโอนกลับมูลค่าสินค้า 76 ล้านนะคะแต่ก็ทำให้ margin ดีขึ้นนะคะส่วนหนึ่งนะคะ ใน quarter 4เองเนี่ยก็มีรายการพิเศษเข้ามาก็คือประมาณสัก200ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของตัว ภาษีไม่ใช่โทษทีตัวกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะในส่วนของภาษีจ่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะจากสิทธิประโยชน์ที่ได้รับด้าน BOI นะคะสำหรับปี 2556 เนี่ยมอง ทางฝ่ายมองว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะดีต่อศรีตรังก็คือราคายางเนี่ย ความผันผวนน่าจะน้อยลงนะคะจากผลกระทบในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะคะที่น้อยลงนะคะจะมีการประชุมบ่ายนี้นะคะก็คงอาจจะมีการสอบถามเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะณราคาปัจจุบันเองแนะนำถือราคาพื้นฐานที่เดิมไว้อยู่ก็คือ 16.70 บาทนะคะ
ต่อที่ KTC นะครับเมื่อวานนี้เรามี Company Visit นะครับโดยทางผู้บริหารนะครับให้แผนการทำธุรกิจในปีนี้นะครับโดยจะมีการปรับปรุงการทำงานภายในหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงระบบ IT นะครับการปรับปรุงระบบ Call Center นะครับ นอกจากนี้การตั้งสำรองหนี้เสียนะครับและการตั้งสำรองคะแนนสะสมนะครับส่งผลให้ผลประกอบการในช่วงไตรมาส 1 ปีที่ผ่านมานะครับมีผลขาดทุนนะครับ แต่ในปีนี้นะครับการปรับปรุงระบบภายในต่างๆแล้วเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับทำให้ KTC จะกลับมารุกทำตลาดบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลอีกครั้งนะครับ โดยมีแผนที่จะเพิ่มความภักดีของลูกค้านะครับการเพิ่มการใช้จ่ายผ่านบัตรนะครับโดยอาศัยแคมเปญต่างๆนะครับและการใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์กับ KTB นะครับเพื่อเพิ่มการเข้าถึงลูกค้ามากขึ้นนะครับควบคู่กับการควบคุมค่าใช้จ่าย ในปี 54 นะครับรวมไปถึงไตรมาส 1 ปี 55 ที่ผ่านมานะครับ KTC ประสบปัญหากับการตั้งสำรองจำนวนมากนะครับ จนผลประกอบการขาดทุนนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ KTC ได้กลับมาตั้งสำรองตามปกติ ส่งผลให้ผลประกอบการปี 55 นะครับพลิกฟื้นกลับมามีกำไรได้นะครับที่ 255 ล้านนะครับ หลังจากปี 54 มีผลขาดทุนสูงถึง 1,600 ล้านบาท ส่วนปี 56 นะครับจากการปรับปรุงระบบการทำงานภายในนะครับการควบคุมค่าใช้จ่ายและการกลับมาตั้งสำรองตามปกตินะครับทำให้คาดว่า KTC นะครับจะมีกำไรสุทธิ 652 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปี 55 ถึง 156% จากผลประกอบการที่กลับมามีกำไรในปี 55 นะครับทำให้ KTC กลับมาจ่ายปันผลได้อีกครั้งนะครับหลังจากงดจ่ายไปในปี 54 นะครับโดยประกาศจ่ายนะครับ 40 สตางค์ต่อหุ้นนะครับคิดเป็นยิวที่ 1% โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับในวันที่ 4 มีนานะครับแล้วก็จะจ่ายวันที่ 12 พฤษภาคมส่วนปี 56 นะครับคาดว่าจะมีการจ่ายที่ 1 บาท 5 สตางค์นะครับคิดเป็นยิวที่ 2.6% การจ่ายปันผล KTC นะครับจากผลประกอบการปี 55 ที่ 40 สตางค์นะครับคิดเป็น Payout Ratio ที่ 40% นะครับน้อยกว่าจากการจ่ายปันผลในอดีตนะครับที่จะมีการประกาศจ่ายประมาณ 51-59% นะครับ แต่เรามองว่าอัตราการจ่ายปันผลที่น้อยลงนะครับช่วยลดความเสี่ยงในการเพิ่มทุนนะครับโดยสิ้นปี 55 นะครับ KTC มีระดับ DE ratio นะครับ อยู่ที่ 8.5 เท่านะครับและคาดว่าจะลดลงเหลือประมาณ 7.7 เท่าในปี 56 จากผลการดำเนินงานที่เราคาดว่าจะพลิกฟื้นขึ้นอย่างมากในปี 56 นะครับเราจึงปรับ PE ที่ใช้ในการประเมินราคาพื้นฐานนะครับเป็น 18 เท่านะครับ ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มเงินทุนและหลักทรัพย์นะครับที่มี PE เฉลี่ยที่ 19 เท่านะครับได้ราคาพื้นฐานใหม่ที่ 45 บาท มี upside gain เหลือประมาณ 13% นะครับเราจึงปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อนะครับจากเดิมที่แนะนำถือนะครับ
ไทยคมนะคะ ก็เราปรับราคาพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 33 บาทนะคะ อันนี้เราก็แนะนำจากปัจจัยพื้นฐานที่มองว่าหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาในจีนนะคะ ก็คือมีการเซ็นในเรื่องกำหนดกรอบข้อตกลงเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าเดือนมีนาเนี่ยก็จะเริ่มที่จะมารับรู้รายได้ แล้วก็มีส่วนของรายได้ที่เขาจะเข้ามาจากตัวของจีนเนี่ยนะคะ capacity ของจีนทั้งหมดที่ IP Star จะให้บริการได้คือ 24% ของตัว capacity ของ IT Star ทั้งหมดอยู่ที่จีน 24% แล้วก็บริษัท VAST นี่ก็เข้าตกลงเข้ามาทำการซื้อทั้งหมดนะคะ ก็คือ 24% ผลตอบแทนที่จะได้ก็คือ 2 ส่วนคือในค่าตอบแทนการซื้อช่องสัญญาดาวเทียมนะคะแล้วก็ ในเรื่องส่วนแบ่งรายได้หรือเป็น revenue sharing นอกจากนั้นก็ยังจะให้เข้าไปถือหุ้นในส่วนของตัว ซีโนโทนด้วยถ้าเกิดเขาจะออกหุ้นใหม่นะคะ อันนี้ยังไม่มีเงื่อนไขที่กำหนดแน่นอน แต่ก็ในคร่าวๆก็คือผลประโยชน์ที่จะได้รับก็คือตามนี้นะคะ รายได้ก็คาดว่าน่าจะเพิ่มเข้ามาได้ประมาณ 400-500 ล้านบาทต่อปี อันนี้เป็นค่าตอบแทนขั้นต่ำที่เรียกว่าเป็นการันตี minimum guarantee นะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็น upside ขึ้นมาให้กับตัว IP Star Utilization Rate นี่ก็ ของไทยคม 5 นี่ก็เต็มไปหมดแล้วนะคะ แต่ส่วน IP Star เองเนี่ยก็ถ้ารวมกับตัวจีนเข้ามาก็จะได้ถึง 50% นะคะ แล้วก็ถ้าในปีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นจากตัว TOT ถ้ามีการขยายนะคะ แล้วก็ในประเทศอื่นๆ ก็จะตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 59% นะคะ ก็มองจุดดีในเรื่องของ IP Star ที่ขยายไปต่างประเทศได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ใน ปี 2555 ก็สามารถทำพลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไรได้นะคะ ที่ประมาณ 544 ล้าน อันนี้จาก Core Business ไม่รวม Extra Item นะคะ ในปีนี้เราก็ประมาณการกำไรสุทธิไว้ที่ 1,153 ล้าน ก็โตขึ้นเกือบเท่าตัว ก็จากตัว IP Star ที่มี utilization rate มากขึ้นนะคะ ส่วนดาวเทียมไทยคม 6 เนี่ยก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ตอนนี้มียอดจองแล้ว 38% นะคะ แต่จากรอบที่แล้วที่เคยแจ้งไว้ที่ 30% ก็คือมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แนะนำทยอยซื้อสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาพื้นฐาน 33 บาทนะคะ มีตัวโรงพยาบาลนนทเวชนะคะ ก็เพิ่งทำเรื่อง initial coverage ไปนะคะ คือออกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ ก็ในเรื่องผลประกอบการออกมา quarter 4 ก็ดีตามคาดนะคะ โต 47.68% year on year เหตุผลที่โตขึ้นมากก็คือในโรงพยาบาลแถวนนทบุรีตรงที่ที่ตั้งของเขาเนี่ย ตอนนั้นมีในปี 2554 เจอผล กระทบจากน้ำท่วมนะคะ ดังนั้นปี 2555 quarter 4 ก็เลยมีรายได้ growth ค่อนข้างดี ส่งผลในเรื่องตัว gross margin ที่ดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเทียบกับ quarter 3 ก็จะอ่อนลงเล็กน้อย เนื่องจากว่า quarter 3 เป็นช่วง high season นะคะ รวมทั้งปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นนนทเวชก็เป็นบริษัทที่ทำ new high ทั้งรายได้กับตัว bottom line ด้วยนะคะ กำไรสุทธิทั้งปีนี้อยู่ที่ 245.86 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 51.12% year on year นะคะ บริษัทนี้เราไม่ได้มีการทำ company visit นะคะ แต่เป็นการ ดูจากพื้นฐานของบริษัทและในทำการประมาณการนะคะ ราคาพื้นฐานที่เราประเมินอยู่ที่ 37 บาทต่อหุ้นนะคะ แนะนำซื้อนะคะ
ไลมอนแลนด์นะครับก็ เมื่อวานนี้บอกว่างบ Q4 นะครับน่าผิดหวังมากนะครับยอดโอนนี่หลุดไปเยอะนะครับ มองไว้ 4,000 ออกมา 2,000 นะครับก็ไปฟังมานะครับผู้บริหารบอกว่าการโอนใน The River เนี่ยส่วนใหญ่คนที่จองเนี่ยเป็นคนต่างชาติคนต่างชาติอยู่ต่างประเทศครับ ก็ดึงตัวมาโอนช้านะครับปัญหาการโอนไม่ได้มีปัญหาการยกเลิกลูกค้าไม่มีปัญหา ปัญหาจึงเป็นลักษณะเฉพาะของผู้จองโครงการนี้คิดว่าการโอนเนี่ยจะเป็นการโอนตามเฟสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ว รู้สึกว่าจะต้องกังวลเรื่องโอนล่ะครับว่าอาจจะค่อยๆเข้ามานะครับแต่ปีนี้ก็มี backlog ของ The River จะเข้าอีก 6,000 นะครับกว่าๆนะครับแล้วก็185ลาดดำริแต่ว่าลาดดำริเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จอะไรนี่ Q3 นะครับ Q4 กว่าจะโอนเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่ายอดโอนเนี่ยมันล่าช้าเราจะปรับยอดโอนลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเนี่ยโตเยอะครับเพราะว่ายอดโอนปีนี้ไป 8,000 นะครับปีที่แล้ว 5,000 นะครับเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยมา33สตางค์ต่อหุ้น สำหรับในเรื่องของผู้ถือหุ้นรายใหม่นะครับ ก็ยังใช้เวลาในการศึกษากลยุทธ์นะครับที่ว่าเคยคุยว่า จะมีกลยุทธ์เติบโตแนวทางใหม่นะครับก็ยังรออยู่นะครับรอว่าเขาจะไปทางไหนนะครับก็เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะครับ ก็ยังต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะทำอะไรเพิ่มนะครับงบที่น่าผิดหวังความกังวลในด้านการโอนล่าช้าทำให้ราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ย ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับทำให้ ตลาดน่าผิดหวังนะครับยังแนะนำขายทำกำไรราคาพื้นฐานอยู่ที่ 2.30 บาท แลนด์แอนด์เฮาส์นะครับเมื่อคืนประกาศงบดีมากครับยอดโอนเนี่ยเราทำไว้ 5,000 นี่ออกมา 6,000 นะครับคิดว่า Q4 ก็ไม่ได้มียอดคอนโดโอนเยอะนะครับคิดว่าเป็นยอดขายบ้านน่าจะดีกว่าคาดนะครับทำให้โมเมนตัมเนี่ยมองแล้วปีนี้อาจจะต้องมีการปรับประมาณการเพราะฉะนั้นคงคำแนะนำถือนะครับ ซึ่งเราจะมาปรับประมาณการและคำแนะนำในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้มี หุ้นใหม่นะครับชื่อยูเลกานะครับดีไซน์นะครับก็ออกแบบเป็นหุ้นที่ออกแบบผลิตเครื่องจักรสำหรับใช้อุตสาหกรรมการประกอบชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ รบกวนอ่านรายละเอียดด้วยนะครับตัวนี้เราก็ เพียงแต่เสนอข้อมูลที่ เหมือนเป็นข้อเท็จจริงในช่วงที่ผ่านมาของบริษัทนะครับตัวนี้เรายังไม่ได้มีการ พบผู้บริหารอย่างเป็นทางการนะครับก็ให้ข้อมูลเป็น เบื้องต้นนะครับก็เป็นผู้ออกแบบเครื่องจักรที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับชื่อคือเช่นเครื่องประกอบชิ้นส่วนเครื่องกลึงสายปาดเจาะนะครับเครื่องทดสอบการรั่วของชิ้นงานนะครับการขันน็อต การกดอัดเครื่องล้างทำความสะอาดเครื่องทำสัญลักษณ์นะครับทุนที่เขาเพิ่มทุนคราวนี้จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนลงทุนในการพัฒนาประสิทธิภาพในการออกแบบและผลิตเครื่องจักรกำไรปี 55 เนี่ยเติบโตดีขึ้นจากปี 54 อย่างชัดเจนนะครับ 3 เท่านะครับรายละเอียด IPO นะครับ เสนอขาย IPO 50 ล้านหุ้นนะครับราคาเสนอขาย 2 บาท 25 สตางค์นะครับ อยู่ในกลุ่ม MAI นะครับ Silent Period ก็ประมาณสัก 55% ของทุนจดชำระหรือว่า 93 ล้านหุ้นนะครับ เมื่อครบกำหนด 6 เดือนจึงจะออกมาขายได้นะครับผู้ประกันรับประกันจัดจำหน่ายและ Underwriter Financier ไซรัสนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ